กราบสวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของอาจารย์วิทยาทุกท่านครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ได้นำเหรียญของหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอนนะครับ ปีหนึ่งสอง เป็นเหรียญทรงสามเหลี่ยมหรือเหรียญจอบนะครับ รุ่นมีเงินนะครับเขาเรียกว่ารุ่นมีเงินนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของของหลวงพ่อบุญมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สวยๆเล่นหากันนะครับหมื่นขึ้นนะครับหมื่นขึ้นแล้วนะครับ พูดถึงนะครับ ตอนนี้ก็เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ มาฮะไม่ต้องบรรยายเลยนะครับว่า พุทธคุณท่านนั้นสุดยอดแค่ไหนนะครับ พี่น้องครับใครพบเจอเหรียญสวยๆนะครับ ก็หามาเก็บมาหามาสะสมกันได้ครับ พี่น้องครับเหรียญรุ่นนี้สร้างจำนวนไม่เยอะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยนะครับ นานๆนะครับ จะได้ถึงมือของอาจารย์ นะครับ นานๆมากเลยครับ ปีหนึ่งสวยๆนี่เหรียญหนึ่งก็ยังยากเลยนะครับ พอถึงเป็นเหรียญที่ ยอดนิยมแล้วก็หายากนะครับ ไม่ค่อยจะพบเจอนะครับ สร้างน้อย สร้างจำนวนน้อยด้วยครับผล จุดพิจารณาเก๊แท้ จุดพิจารณาเก๊แท้สำหรับท่านมือใหม่ หรือท่านที่ยังดูไม่เป็น เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีบล็อกเก๊ออกมานะครับ เยอะทีเดียวนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ ที่เราพบเห็นกันทั่วไปนะครับ เหรียญแท้ใครที่ยังดูไม่แม่นดูไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวตามอาจารย์วิทยามานะครับ ว่าดูง่ายๆจับ อย่างไรว่าเหรียญแท้ดูอย่างไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ บอกก่อนนะครับสร้างนะฮะเฉพาะ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับเนื้อทองแดงนะครับกระไหลทอง นะครับส่วนเนื้ออทองแดงผิวไฟนะคืออ่าเราอาจจะพบเจอที่น้อยนิดนะครับ น้อยนิดนะครับมีไม่กี่เหรียญที่ที่ได้เห็นในตามตามตามกลุ่มนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ก็จะพบเจอเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ จุดพิจารณาเก๊แท้นะครับ ตามอาจารย์วิทยามาเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เราได้เหรียญมานะฮะ ดูไปเลยนะครับ สั้นๆง่ายๆ ดูตามนี้เลยนะฮะให้เราส่องที่พื้นผิวเหรียญอ่า ส่องที่พื้นผิวเหรียญ พื้นผิวเหรียญของหลวงพ่อนั้นมีเส้น เรียกว่าเส้น สายฝนเส้นขนแมวนะฮะเป็นแนวตั้งที่คมๆนะ เหรียญเก๊ก็จะทำได้แนบเนียนแล้วนะครับพอถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรพิจารณาฮะดูมิติผิวมิติผิวจะมีเยอะแยะนะฮะเส้นๆเยอะแยะนะครับ มีความคมมีความละเอียดนะฮะก็เหรียญเก๊แน่นอนนะครับตรงนี้ฮะให้เราพิจารณาดู นะครับ เนี่ยฮะใบหน้าท่านเห็นไหมใบหน้าท่านก็จะมีความ อ่าเป็นลักษณะนะครับถูกพิมพ์นะพิมพ์นี้สำคัญเลยนะพิมพ์นี้สำคัญเลย นะเม็ดตาท่านนะฮะถ้าเป็นหน้าสั้นๆนะฮะต้องก็ ที่ผิดพิมพ์ต่อจากนี้ก็วางนะครับ
Okay.
ดูดูพื้นผิวนะฮะให้เราสังเกต นะครับจุดที่สำคัญเลยนะฮะจุดที่สำคัญเดี๋ยวอาจารย์วิทยาชี้เลยนะครับพอดึง จุดที่สำคัญให้เราพิจารณานะครับเส้นขนแมวตรงเนี้ย นะครับ ช่วงคอแล้วก็ช่วง ข้อศอกท่านจะต้องมีความคม จะต้องขึ้นชัดนะฮะขึ้นชัดๆนะฮะขึ้นลางๆเหรียญแท้ต้องมีความคมชัดเท่านั้นนะครับเหรียญแท้ต้องมีความคมชัดเส้นนี้มีความคมกริบเลยนะฮะ แทงไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่อยๆออกมาตรงฐาน นะครับจุดนี้นะจุดนี้นะ ปึ๊บอ่าแตกออกมาตรงมุมค่าเป็นพลิ้วๆออกมานะครับ แล้วก็พลิกดูใต้ฐานจุดสำคัญนะครับจุดใต้ฐานตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยจะจะจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะตรงนี้จะเรียกมุมมุมร่องเนี่ยมุมจะจะจะมีร่องอะไรเป็นร่องยาวมาอย่างเงี้ย มีร่องยาวมาอย่างเงี้ยนะฮะ ของเก๊ทำไม่ได้นะ อาจารย์สอนให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหมเนื้อไม่เนื้อเนื้อไม่เต็มเห็นไหมเห็นไหมเป็นร่องเห็นไหมครับ เป็นแนวยาวเลยเห็นนะ นี่เลยแท้เลยนะครับนี่เห็นนะเห็นนะเป็นร่องเนื้อไม่เต็มนะครับ แตกมานะตรงนี้นะโอ้นี่ก็จุดสำคัญ จุดต่อไปครับพี่น้องครับตามมาเลยครับใต้ฐานในช่วงนี้ครับก็จะเป็นเรียกว่ามีร่องแล้วก็เป็นเม็ด เม็ดผดอยู่ใต้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ ของแกมีของเก๊มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนนะครับ นี่ใต้ฐานนั้นส่องช่วงนี้นะครับส่องตรงนี้ดูดีนะ เห็นไหมครับเห็นนะนี่นี่นี่เป็นเม็ดเลยเห็นไหมเป็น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 เม็ดเลยไล่ไปเลยเห็นไหมครับ ส่องไปนะครับ อ่ามาดูจุดจ่ายตังค์ที่สำคัญที่สุดของรุ่นนี้ นะครับ จุดจ่ายตังค์นะจุดจ่ายตังค์ดูที่หู หูของรุ่นมีเงินปีหนึ่งศูนย์เหรียญจอบเนี่ย หูจะไม่กลมเท่ากันนะครับสังเกตดูด้านขวามือของเราด้านซ้ายของหลวงพ่อ นะครับด้านขวามือของเราจะ มีเนื้อคล้ายๆเนื้อโปโปนออกมานะครับเนื้อมันเนื้อจะมีความ มากกว่าด้านซ้ายนะฮะเนื้อจะมี เนื้อช่วงนี้เวลาปั๊มออกมาน่ะจากบล็อกนะครับเวลาแทงออกไปเนี่ย นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยช่วงนี้ก็จะ มีเนื้อที่ มากกว่าด้านนี้ด้านนี้จะเล็กด้านนี้จะใหญ่นะฮะด้านนี้พอปั๊มออกมานะฮะตรงนี้ก็จะ มีการตัดตรงนะฮะอาจจะนี้อาจจะโปนเล็กโปนมากโปนใหญ่นะฮะเราดูเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่เท่ากันนะหูไม่เท่ากันนะ จำไว้นะครับเหรียญมีเงินนี้จุดจ่ายตังค์ที่หูเลยนะครับพูดถึงถ้าถ้าหูเหรียญเท่ากันนะฮะก็วางเลยนะครับพูดถึงนะ หูจะต้องไม่เท่ากันนะฮะนี่คือจุดที่สำคัญ ของเหรียญรุ่นนี้ ดูด้านหน้าได้แล้วพลิกดูด้านหลังนะครับ การไม่กล้าจับพื้นผิวพระนะฮะ อ่าขออนุญาตจับขอบแล้วกันเนาะ ด้านหลัง นะครับด้านหลังปริ้นเป็นธรรมชาตินะปริ้นเป็นธรรมชาติสำหรับหู นะครับขี้เขาเรียกว่าเวลาเจาะออกมาปึ้งนะฮะเนื้อเนื้อเนื้อก็จะแพลมออกมา ในลักษณะนี้เลยนะเนื้อก็จะแพลมออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับ พื้น พื้น พื้นผิวของเหรียญรุ่นนี้จะเรียบตึง จะไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตดูนะครับพี่น้องครับ นะครับ พื้นผิวรุ่นนี้จะมีความเรียบตึงนะ จำไว้นะครับ เส้นตรงใต้เลขเจ็ดไทยเห็นไหมครับก็จะมีเส้นแตกตรงนี้คมมากเลยนะฮะ ตอนนี้ของเก๊ก็ทำได้แล้วเส้นนี้นะฮะว่าถึง แต่ตัวหนังสือนี้มีความเป็นแท่งสันสวยงามนะฮะเป็นแท่ง เป็นธรรมชาติมากเลยขึ้นเป็น มิติเลยนะครับเป็นแท่งสันสวยงามมากเลยนะครับสำหรับเหรียญแท้นะเห็นไหมครับ เก๊ก็จะ ไม่ค่อยธรรมชาตินะครับพูดถึงนะฮะเวลาเราเราเราจับของแท้บ่อยๆแล้วไปจับของเก๊นะ
Okay.
นี่นะครับ ด้านหลังง่ายๆครับด้านหลังเราพิจารณาง่ายๆครับ ตัวเต็งจุดเจอะไรให้เราจับให้เราสังเกตดูความเป็นธรรมชาติของพระนะฮะ เราก็จะได้เหรียญแท้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ช่วงขอบเนี่ย ช่วงขอบนะมีการแต่งเก็บเขาเรียกว่า เวลาการปั๊มอ่ะช่างอ่ะสังเกตดูรายละเอียดแล้วนะจะมีการเขาเรียกว่าเก็บขอบนะตะไบตะไบเก็บขอบทุกเหรียญนะเหรียญแท้นะ เหรียญแท้ก็จะมีการตะไบเก็บขอบเนี่ยมีจะมีรอยตะไบ จริงๆนี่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 เห็นย่างเห็นย่าง ตะไบแต่งเก็บขอบแบบนี้นะนี่แท้เลยนะครับธรรมชาติมากแบบนี้อ่ะ ดูจุดจ่ายตังค์อีกที่สำคัญจ่ายตังค์ที่สำคัญครับพี่น้องครับจุดจ่ายตังค์ก็คือช่วง อ่าถ้าได้เหรียญเปลือยมาก็เป็นอีกจุดหนึ่งมาดูจุดที่สำคัญก็คือนะครับขอบมุมเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหรียญแท้ก็จะมีเขาเรียกว่าหลุมเป็นฟันที่เป็นแอ่งตัวเนี้ยหนึ่งจุดนะ แล้วก็ จุดด้านนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ครับนี่ครับอีกหนึ่งจุดนะครับพี่น้องครับนี่ครับอีกหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุด แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งจุดอ่าก็จะเป็นฟันที่เป็นหลุมเลยด้านมุมนะครับ เป็นฟันนะฟันตัดสุดนะครับตัด เลยตัดเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวส่องชัดๆ เห็นยังนี่เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เป็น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 ฟันเป็นหลุมแอ่งเห็นไหมเป็นฟันหลุมแอ่งตรงมุมเห็นไหมครับหน่วยนะ นี่จุดจุดสำคัญนะครับ ดูด้านนี้ เป็นแอ่งเลยเห็นไหมเห็นนะชัดเจนนะครับเป็นหลุมเลยนะครับ นี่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 เอาชัดๆเลยเอาชัดๆเป็นได้เลยเห็นไหม ให้เราเห็นกันจะๆเลยนี่นะนี่นะ เป็น ฟันเป็นหลุมตรงช่วงนี้นะตรงมุมเหรียญ นะครับโอเค นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับเพียงเท่านี้ดูแค่เพียงเท่านี้พอนะครับ ท่านก็จะได้เหรียญของหลวงพ่อบุญมีนะครับเหรียญที่มีประสบการณ์มากๆรุ่นมีเงินปีหนึ่งสอง ดูพระให้เป็นธรรมชาติ ดูพระดูพระแท้เป็นดูกระไหลเก่าเป็นนะครับดูผิวดูพิมพ์เป็นท่านก็จะได้มีของแท้นะครับของที่ยอดนิยมไว้เก็บไว้บูชาเล่นหากัน นะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับของอาจารย์นะฮะเหรียญรุ่นนี้กว่าจะได้มาลงคลิป มาสอนให้กับพ่อพี่น้องก็ นานเหมือนกันครับกว่าจะได้เหรียญรุ่นนี้มานะครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นไหนๆมาเดี๋ยวพบกันคอยติดตามกดติดตามแล้วก็เข้าไปชมใน YouTube กดไลค์กดไลค์ให้อาจารย์ด้วยครับ Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับพูดถึงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ